ต้องบอกเลยว่ายิ่งกว่าปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับข่าวของพระเอกชื่อดังค่ะอย่างคุณเอส กันตพงศ์บำรุงรักษ์ค่ะที่ก่อนหน้านี้ค่ะทำเอาหลายๆคนก็ช่วยกันภาวนาขอให้ปลอดภัยนะคะหลังจากที่คุณเอส กันตพงศ์นั้นได้วูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะและยังหยุดหายใจไปนานถึง สี่สิบ นาทีแล้วก็สลบไป แปด วันพักฟื้นอยู่โรงพยาบาลนานกว่า สาม เดือนค่ะซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะทำเอาหลายๆคนเป็นห่วงและก็ส่งกำลังใจให้กับคุณเอสกันอยู่ตลอดเวลาค่ะแต่ตอนนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าทางด้านคุณเอส กันตพงศ์นั้นก็ร่างกายกลับมาหายดีเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะแต่คุณเอส กันตพงศ์ค่ะก็ยังหายหน้าหายตาไปจากโซเชียลจนทำเอาแฟนๆนั้นบ่นอยู่คิดถึงบ่อยๆค่ะในเวลาต่อมาค่ะทางด้านคุณเอส กันตพงศ์ก็ได้ออกมาแจ้งข่าวที่เรียกได้ว่าน่าเสียดายสุดๆค่ะถึงสาเหตุที่ตนเองนั้นหายหน้าหายตาไปจากโซเชียลค่ะก็เป็นเพราะว่าอินสตาแกรมเก่านั้นเข้าไม่ได้ค่ะล่าสุดค่ะทางด้านคุณเอส กันตพงศ์ก็สามารถกลับมาทำงานได้ตามปกติอีกครั้งนึงค่ะโดยครั้งนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้ไปออกงานพร้อมกับภรรยาอย่างคุณคิตตี้นะคะแล้วก็ลูกสาวอย่างน้องวาเลนติน่าค่ะซึ่งถือได้ว่าราวปาฏิหาริย์เลยก็ว่าได้ค่ะแต่คุณเอส กันตพงศ์ค่ะก็ได้ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดของตนเองค่ะซึ่งเจ้าตัวก็บอกว่าอาการป่วยนั้นยังมีผลกระทบข้างเคียงอยู่หลังจากที่วูบหมดสติไปในครั้งนั้นค่ะโดยตอนนี้ค่ะคุณเอสบอกว่าความจำบางส่วนของตนเองนั้นยังหายไปยังไม่กลับมาตอนนี้ขอเวลาอีกสักพักถึงจะพร้อมเจอกับทุกคนเมื่อพูดคุยถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะคุณเอสก็บอกว่ามันยิ่งกว่าปาฏิหาริย์ที่ได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งสุดท้ายค่ะทางเราทีมข่าวไทยนิวบันเทิงนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเอสนั้นกลับมาหายดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ